กลายเป็นดราม่าใหญ่โต เมื่อคนไทยเมินแท็กซี่ ไปเรียกรถผ่านแอปแทน แล้ววินมอเตอร์ไซค์ต้องปรับตัวยังไงให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคนไทย วันนี้เราสำรวจความคิดเห็นมาให้ฟังกัน
แก้ไขการตั้งราคาก่อนเลยพี่ เอาให้มีมาตรฐาน เคยเจอป่ะพี่วินส่งเสร็จแล้วเขาถาม น้องเคยมาเท่าไหร่ทำไมต้องมาชิงไหวชิงพริบกันด้วยอะคะ
เท่าไหร่คะพี่
น้องให้มาเท่าไหร่อ่ะ
ปกติพี่มาเท่าไหร่อะคะ
120
เกินไป
แล้วมีเท่าไหร่อ่ะ
60ค่ะ
เกินไป
ก็กำหนดราคาไปเลยพี่ ระยะทางเท่าไหร่ คิดเท่าไหร่ คุยให้จบก่อนออกรถ หรือไม่ก็ติดป้ายราคาบอกซอยนู้นซอยนี้ราคาเท่าไหร่บ้าง จะได้ไม่ต้องโดนฟันหัวแบะ
เวลารีบๆนะคะ หาวินยากมากเลยค่ะ เราก็ไปถึงวินนะ โดนเกี่ยงไม่ไปก็มี บางทีก็ไม่มีวินสักคัน หนักสุดเจอก็คือวินเถื่อน
วินไปไหนหมดเนี่ย
ไปไหนครับน้อง
วินเหรอคะ ปกติต้องใส่เสื้อกั๊กไม่ใช่เหรอคะ
น้องไม่เคยได้ยินเหรอเลิกกักแล้วรักก่อนนะเตไง เออมาเถอะขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ เอ๊ะ ป้ายทะเบียนมันเป็นสีขาวอะค่ะ ปกติมันต้องเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ยน้องพี่ไปขัดสีมาขัดเพลินไปหน่อยพอใจยัง เออมาเถอะ
ก็ไม่ได้อยากจะจู้จี้จุกจิกอะไรนะคะ แต่ถ้า มันเป็นวินที่ถูกต้องและเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้ตามตัวคนรับผิดชอบถูกไหม แล้วก็เราจะได้สบายใจด้วยค่ะ
ก็เคยเจอมานะคะกลิ่นเสื้อนี่เหม็นมากนั่งนั่งไปกลิ่นเหล้านี่โชยมากลิ่นหึงมากเลยแล้วที่สำคัญปากยังแซบอีกนี่งงมากเลยนะคะ
เอาเฮ้ยรีบไปดิวะเบี่ยงหน่อยดีไอ้ควายเผือกเอ้ย และไอ้นี่ก็มาเบียดอีกซื้อใบขับขี่มาหรือไงวะ เอาน้อง ยกขาหน่อยดิพี่ว่าทางแค่นี้พี่เบียดได้ แต่น้องขาใหญ่อะ
ถามก่อนว่าปลอดภัยกี่โมงแค่ความรู้สึกก็ไม่โอเคแล้วอะค่ะก็อยากจะให้พี่วินนะคะขับขี่สุภาพปลอดภัยแล้วก็ใส่ใจลูกค้านิดนึงถ้ามีหมวกกันน็อกให้เราเราก็ว่าโอเคแล้วค่ะ
นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วน ใครเคยเจอวินมอเตอร์ไซค์แบบไหน หรืออยากเสนอว่าวินมอเตอร์ไซค์ในฝันเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ